สวัสดีครับข่าวจริงวันนี้ครับจะมาพูดคุยถึงความคืบหน้านะครับของการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการเปิดเทอมที่กำลังจะมีขึ้นในวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้แหละนะครับซึ่งแน่นอนฮะตอนนี้ผู้ปกครองหลายๆคนก็กำลังกังวล ว่าเอ๊ะเปิดเทอมแล้ว ลูกจะเรียนออนไลน์หรือว่าจะต้องไปเรียนในห้องเรียนและมาตรการในเรื่องการป้องกันการระบาดของโควิด สิบเก้า นั้นจะทำอย่างไร ซึ่งในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยตอนนี้เขาก็มีการเตรียมความพร้อมฮะในการจัดการศึกษาก่อนเปิดเทอมมีการเปิดเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ครูพร้อม ดอท คอม นี่ เตรียมตัวครูกันก่อนเลยว่างั้นเถอะนะครับเขาบอกว่าเปิดตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดพฤษภาคม ยอดวันแรกมีคนเข้าใช้เนี่ยทะลุ หลักหมื่นแล้ว ซึ่งเมื่อคลิกเข้าไปใน ดับเบิลยู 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 ดอท ครูพร้อม ดอท คอม เนี่ยนะครับก็จะมีความอยากเนี่ยหลายอยากเลยนะเรียกว่ามีหกอยากว่างั้นเถอะนะฮะ อันแรกคืออยากเรียน พอคลิกเข้าไปเนี่ยจะเป็นการรวบรวมบทเรียนที่น่าสนใจฮะเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนถึงหนึ่งร้อยสามสิบบทเลย ผู้เข้าใช้งานก็พิมพ์ค้นหาได้เลยนะฮะว่าอยากจะเรียนอะไรเรียนรู้อะไรว่างั้นเถอะนะครับซึ่งเขาจะมีเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ มีทั้งภาพและก็ตัวอักษรเลยทีเดียวครับ ฟังก์ชันต่อมาฮะคืออยากรู้ฟังก์ชันนี้ด้านในเนี่ยจะรวบรวมสื่อและกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้นอกตำราเรียน สี่สิบเก้า เรื่องที่น่าสนใจเช่นเรื่องภาษาเรื่องกฎหมายนี่ก็ครอบคลุมเลยว่างั้นเถอะนี่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของนอกตำราเรียน อยากดูแน่นอนฮะฟังก์ชันนี้จะเป็นการเปิดโลกการเรียนรู้ผ่านการไลฟ์ แล้วก็รายการที่น่าสนใจเช่นจิตวิทยาเกี่ยวกับเด็กนี่หลายคนอาจจะไม่ทราบนะว่าสมาธิของเด็กนักเรียนเนี่ยเวลาอยู่ในห้องเรียนเนี่ยจะมีอยู่ประมาณสิบห้านาทีเท่านั้นแหละ พอเริ่มชั้นเรียนเนี่ยสมาธิเด็กจะเต็มร้อยแล้วก็จะค่อยๆลดลงไปลดลงไปลดลงไปพอผ่านสิบห้านาทีแรกไปแล้วเนี่ยสมาธิของเด็กจะเริ่ม ไปเรื่องอื่นแล้ว ถ้าคุณครูนั้น ไม่มีเทคนิคการสอนที่น่าสนใจ ความสนใจของเด็กก็จะหมดไปนะครับนี่แหละฮะเรื่องความรู้ด้านเทคโนโลยีต่างๆนี่ก็มีถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดรายการเลย ฟังก์ชันต่อมาฮะอยากทำเขาบอกว่านี่เหมาะสำหรับคนที่ชอบลงมือทำเพราะจะเต็มไปด้วยแหล่งเรียนรู้ที่จะสร้างบันดาลใจชวนให้คิด ให้ลองทำถึงสองร้อยสิบสองรายการเช่นการทำอาหารการจัดดอกไม้งานศิลปะ นี่ก็จะเป็นให้คุณครูไปเรียนรู้เพื่อจะไปสอนเสริมให้กับเด็กนักเรียนนะนะฮะการทำอาหารเนี่ยเด็กๆเนี่ยพอทำอาหารได้ก็ดีใจก็ไปทำโชว์คุณพ่อคุณแม่เขาก็ปลื้มขอให้เราชมเถอะว่างั้นเถอะ อยากสอน ฟังก์ชันนี้ฮะก็บอกว่าเนื้อหานี่เกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมของครู พร้อมกับจะแนะแนวทางการสอนที่หลากหลายในทุกระดับชั้นอย่างที่ผมบอกนะฮะว่าคุณครูเนี่ยจะต้องมีเทคนิคการสอน เริ่มต้นนี้ก็ต้องเรียกว่า motivate นะสร้างแรงดึงดูดนะให้เด็กๆสนใจในวิชานี้ให้ได้ว่างั้นเถอะนะครับแล้วก็จริงๆจะมีเทคนิคมากมายนะเรื่องการเขียนกระดานดำให้ทำยังไงตัวหนังสือมันไม่ ไม่เหินขึ้นไปว่างั้นเถอะนะฮะคือผมเนี่ย เรียนครุศาสตร์มาด้วยเพราะฉะนั้นก็จะมีเทคนิคต่างๆนะ การจำลองกระดานดำบนกระดาษ เอ สี่ ก่อนนะฮะเวลาสอนจริงจะได้รู้ว่าควรจะเขียนอะไรบนกระดาษเนี่ยก็จะมีเทคนิคอยู่และสุดท้ายฮะฟังก์ชันอยากแชร์ ก็จะเป็น challenge ของคนที่อยากลองเป็นคุณครูโดยสร้างสรรค์คลิป ตามความยาวที่กำหนด เนื้อหาก็จะเกี่ยวกับอะไรก็ได้ฮะที่อยากแชร์อยากบอกต่อนี่นะเพื่อคุณครูทั่วไปเนี่ยนะจะได้มาดูเออ คนร่วมอาชีพเขามีเทคนิคเขามีคลิปอะไรต่างๆที่น่าสนใจที่อยากจะแชร์อะไรบ้างว่างั้นเถอะนะครับนี่นะฮะ ฟังก์ชันต่างๆในการอยากนะฮะ อยากที่จะเรียนอยากที่จะรู้อยากที่จะดูอยากที่จะทำอยากที่จะสอนและอยากที่จะแชร์ ซึ่งทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการฮะคุณตรีนุชเทียนทองเนี่ยก็บอกว่า เปิดใช้ครูพร้อมวันแรกเนี่ยมีคนที่สนใจในหลักหมื่นคนเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ทางกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยมีการจัดการเรียนการสอนเนี่ยในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้เนี่ยเป็นสองระยะ ก็คือระยะช่วงนี้แหละนะฮะก่อนเปิดเทอมเนี่ยจะเป็นการเตรียมความพร้อมของทั้งครูของนักเรียนและผู้ปกครอง อย่างที่ผมบอกฮะ ดับเบิลยู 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 ครูพร้อมเนี่ยไม่ใช่เฉพาะนักเรียนนะที่เข้าไปดูได้นักเรียนก็เข้าไปได้ ผู้ปกครองก็เข้าไปดูได้ ก่อนอื่นก็จะได้เห็นแล้วว่าเออเนื้อหาหลักสูตรที่เขาเตรียมความพร้อมให้กับครูที่จะมาสอนนักเรียนเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เด็กๆที่จะได้เรียน นะหลังเปิดเทอมเนี่ยจะได้ความรู้ที่ครบถ้วนไหมหรือ คุณครูมีเทคนิคในการสอนออนไลน์ที่ ที่ทำให้เด็กสนใจมากน้อยแค่ไหนว่างั้นเถอะนะครับนี่แหละฮะเพราะฉะนั้น สามารถเข้าไปดูได้นี่นะฮะก็เป็นการเรื่องของการเรียนออนไลน์นะครับผ่านเว็บไซต์ครูพร้อม นอกจากนี้ก็จะมีการจัดกิจกรรมออฟไลน์ฮะก็คือการจัดกิจกรรมของสถานศึกษาในเขตพื้นที่การศึกษาต่างๆฮะ ตามแต่ที่จะได้มีการหารือร่วมกับสบคเพื่อจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้เหมาะสมในแต่ละพื้นที่ ย้ำอย่างนี้นะครับว่ายึดความปลอดภัยของนักเรียนของครูและผู้ปกครองเป็นสำคัญเพราะฉะนั้นก็จะดูตามแต่ละพื้นที่แหละ พื้นที่ไหนสีแดงเข้มเนี่ยผมเชื่อว่าการไปเรียนในห้องเรียนในช่วงนี้ก็อาจจะไม่เหมาะ เพราะจะควบคุม การระบาดลำบาก จะเห็นว่าหลายคลัสเตอร์ที่เรามั่นใจว่าจะไม่ระบาด เช่น เรือนจำ ผมเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้ว่าผมเคยได้มีโอกาสคุยกับท่านผบ.เรือนจำท่านหนึ่ง ท่านบอกว่าได้รับนโยบายมาว่าถ้าในเรือนจำติดโควิดเนี่ยผู้บัญชาการก็อยู่ไม่ได้นะ <laughs> โอ้โหแล้วไงฮะสัปดาห์นี้ กระฉูดใช่ไหมฮะพอติดแล้วนี่มันมันคุมลำบากแล้วก็ผมเชื่อว่าคลัสเตอร์ของสถานศึกษานี่ก็คงจะไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องป้องกันพื้นที่ไหนสีแดงเข้มหรือสีแดงเนี่ยผมเชื่อว่าเปิดเทอมก็คงจะเรียนออนไลน์เป็นหลัก นะแต่สีเหลืองสีเขียวเนี่ยก็อาจจะดูความพร้อม ของแต่ละพื้นที่ว่าพร้อมแค่ไหนในการหารือร่วมกับสบคซึ่งจะมีท่านผู้ว่านี่แหละเป็นประธานนี่คือในช่วงนะฮะของก่อนเปิดเทอมที่จะมีการเตรียมความพร้อมกัน